ดูอะไรนะครับ ตอนนี้ผมให้เครื่องมันเก็บทุกส่วนทุกจุดเลย ดูจอนหูแม่งเก็บยันจอนหูหมดเลย เนี่ยนะ จอนหูจอนหู โหยอดอย่างสวยอะ โอ้โหหน้า มันเก็บเนี้ยบ รู้ไหมผมทำอะไร ผม ถ้าเกิดเราปั้น ZBrush ดีแล้ว บางครั้งปั้น ZBrush ดีแล้วก็ ก็แบบว่าก็ยังช่วยไม่ได้เท่าไหร่ เข้าไปในโปรแกรมปริ้น เข้าไปในโปรแกรมเครื่อง ตัวเครื่องอ่ะ ของตัวปริ้นจะมีระบบ สั่งหัว สั่งจะให้เส้นออกมาเล็กขนาดไหนด้วยนะครับ ผมสั่งให้เส้นเล็กลง เส้นเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลย ดูดูเส้น ดูเส้น นี้ยังใหญ่ ดูเส้นเนี่ย โอ้โหยังละเอียดอะ สั่งให้เครื่อง ยิงเส้นให้เล็กที่สุด มันก็เลยเก็บมาได้ละเอียด แม่งเก็บเป็นเส้นไหมเลย เข้าไปในระบบเครื่อง แล้วสั่งให้มัน ยิงเส้นให้เล็กที่สุด นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกข้อหนึ่ง ดูด้านข้าง โอ้โหหน้า โอ้โหแม่งยิงเป็นเส้นไหมเลยครับ โอเคครับ สรุปปริ้นครั้งสุดท้ายนี้ก่อนนอน สรุปคือ ถึงคุณจะปั้น ZBrush ดี จัดไฟล์ดี จัด polygon ดี เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วคุณก็มาปรับ ในตัวเครื่อง ให้มันยิงเส้นให้เล็กที่สุด ในตัวเครื่อง ไอ้ ไอ้ตรงด้านข้างที่มันแบบรองรับ มันเหมือนเนี่ยรองรับที่ รองรับ ตัวยอดจากพื้นมันจะมีตัวช่องว่างใช่ไหมเอาไว้รับ ไม่ ไม่ให้มันหัก ที่มันดุนอยู่เสริมขึ้นมานะ เขาเรียก support ใส่ support เยอะก็ดี งานจะได้ไม่แบบดิ้นบิดเบี้ยวนะครับ ก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบ support เพราะเรื่องขัดงานเรื่องเอาออกไง มันดูไม่เรียบร้อย แต่ตอนนี้ผมยอมให้มี support เยอะแล้ว เนี่ย ถ้าเกิดไม่มี support ชฎาก็ไม่ตรง ผมยอมให้มี support เยอะละ ชฎาตรงเด้งเลย <laughs> ที่เขียนใน ZBrush มีข้อ โอ้โห พอทำเส้นเล็ก แม่งทำข้อให้เราด้วย โอ้โห เจ๋งเลยครับ โอเคครับ คราวนี้ <laughs> หวานเลย ทำเล็กอันนี้แค่แปดมิล แปดมิลยังทำได้ขนาดนี้หน้า มันสะท้อนอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเก็บจมูก โอเคครับ ขอจบการทดลองวันนี้ครับ สรุปเลยปั้นใน ZBrush ดีแล้ว เราก็มาปรับที่ตัวเครื่องให้มันยิงให้เล็กลงนะครับ ขอจบงานครับ โอ้สวยเลย หน้าชฎาสวยเลยครับ <laughs> ต่อไปปั้นจอนหูกับตัวแล้ว <laughs> โอเคครับ ขอองค์นารายณ์คุ้มครองครับ นอนแล้ว